น้องใหม่จากค่ายอิเซกิ NTZ สองสองเจ็ด มียังดีมียังเด่นมียังโดนไปเบิ้งกันครับผม สวัสดีครับนะครับผมมาพ้อกับเปาปอน้อยอิเซกิและแมสซี่เฟอร์กูสันพัศกรอุดรธานีนะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามารีวิวแล้วก็มาทำความรู้จักกับ น้องใหม่นะครับน้องเล็กจากค่ายอิเซกินะครับอิเซกิ NTZ สองสองเจ็ดนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเข้ามาเบิ่งที่โตเครื่องยนต์กันเลยนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็น เครื่องยนต์สามสูบนะครับ indirect นะครับตัวนี้จะเป็น เครื่องสามสูบของมิซูนะครับของมิซูนะครับให้ให้กำลังสุทธิอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหก แรงม้านะครับขนาดความจุของกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เล็กๆไซส์ประหยัดครับผม อ่าเดี๋ยวพามาเบิ่งจุดต่อไปนะครับที่ บ้าวปอหรือว่าสร้างปอมา เป็นส่วนโตเลยนะครับก็จะเป็นชุดทรงกำลังนะครับเป็นชุดทรงกำลังของอ่าระบบขับเคลื่อนนะครับตัวนี้นะครับเข้ามาเริ่มจากอ่าชุดพวงมาลัยนะครับเห็นน้อยๆจังซี่นะครับเป็นชุดพวงมาลัย power นะครับมีกระบอกแหลกเสยนะครับ ว้าว ครับคล่องตัวครับนิ่มนวลครับผม ผมมาเบิ่งในส่วนของ น้ำหนักของโตรถกันนะว่าน้ำหนักของโตรถนะครับร่วมโค้งกันใบอ้อยร่วมเวทนะครับเวททวงซีก้อนนี้ครับร่วมกันแล้วนะครับได้อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัมนะครับของ ตัวรถทั้งหมดเลยนะครับร่วมน้ำหนักแล้วเอามาเบิ่งในส่วนต่อมาครับความกว้างนะครับที่ถามกันเขามาหลายว่ารถเขากว้างกันเท่าไหร่นะครับกว้างอยู่จากเส้นนะครับขนาดของความกว้างนะครับ วัดจากล้อหน้านะครับจะได้อยู่ที่หนึ่งเมตรสิบเซนนะครับ แล้วก็มาเบิ่งในส่วนของระบบเกียร์กันดีกว่าครับระบบเกียร์นะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับเก้าเกียร์เดินหน้านะครับสามเกียร์ถอยนะครับผมส่วนเกียร์ พี ที โอ นะครับก็จะมีอยู่สองรอบเช่นกันนะครับสองรอบนะครับก็จะมีห้าร้อยสี่สิบรอบนะครับกับ เกียร์นะครับห้าร้อยสี่สิบ อี นะครับห้าร้อยสี่สิบ อี นี่นะครับจะได้ความเร็วรอบปั่นเจ็ดร้อยห้าสิบรอบนะครับต่อรอบเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที นะครับอ้าวมาเบิ่งถังน้ำมันถังน้ำมันก็จะเป็นถังน้ำมันไฟเบอร์กลาสนะครับความจุอยู่ที่สามสิบสองลิตรนะครับซึ่งไฟเบอร์กลาสก็ตัดทิมเลยนะครับเรื่องสนิมในถังนะครับผมเอ้าพอมาเบิ่งนะครับในส่วนของระบบยกนะครับระบบยกนะครับระบบยกของ รถรุ่นนี้นะครับของ NTZ สองสองเจ็ด นี่นะครับก็จะยก น้ำหนักนะครับที่ปลายแขนยกนะครับได้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบสองกิโลกรัมนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายื่นออกมานะครับยื่นความยาวออกมายี่สิบสี่นิ้วนะครับน้ำหนักก็จะได้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบหกกิโลกรัมนะครับผมอ่ะ ส่วนสิ่งที่บ่าวปอมักนะครับเป็นส่วนโตนะครับเป็นส่วนโตนะครับก็คือแขนปรับคาง นะครับแขนปรับคางตัวนี้ นะครับเราสามารถปรับได้ทั้งสองข้าง นะครับเวลาเราไปใส่อุปกรณ์เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับตัวนี้ใส่อุปกรณ์ง่ายนะครับใส่อุปกรณ์ง่ายนะครับสุดท้ายนะครับรีวิวที่ดีต้องมีราคาให้นะครับ สนนราคาของตัวรถนะครับตัวรถพร้อมโครงกันใบอ้อยจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับดาวเริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เงินอยู่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับคันลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาติดต่อนะครับกับบ่าวปอน้อยได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง นะครับหรือมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงนะครับ ทักทายกันเข้ามาทางเบอร์สำนักงานอีกก็ได้คือกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด นะครับสำหรับมือนี้บ่าวตอบบ่าวปอน้อยนะครับกับอิเซกิและแมสซี่เฟอร์กูสันพัศกรอุดรธานีนะครับขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ